กรในพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งหมดทั้งสามจังหวัดอะนะคะ ก็สุ่มมา เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับเนี่ยมันจะถ้าหากว่าลูกหลานเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำการเกษตร สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือจุดสาม นะคะ อ่านี่นักศึกษาเงียบหลับไปเปล่า ส่งเสียงหน่อย ยังอยู่กันไหม ฟังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ฟังรู้เรื่องไหมที่อาจารย์พูดรู้เรื่องไหม อ่าถาม รู้เรื่องไหมคะ เมื่อนั้นอาจารย์พูดอยู่คนเดียวอาจารย์ไม่รู้นะหน้าตาก็ไม่เห็น รู้เรื่องไหม ตอนที่เรียน regression นี้รู้จักค่า R square ไหม รู้จักค่าเบต้าไหมคะ เคยได้ยินไหม
เรียนหมดแล้วอาจารย์แต่ว่าหนูอะลืม
อ๋อ โอเค
หนูแบบลืมความหมายมันไปเลยค่ะอาจารย์แต่ว่าเคยได้ยินหมดเลย
อืม อ่า โอเคนะ มันอ่านค่าออกมาได้ไงสมมติว่า ถ้าค่าเบต้าก็คือตัวนี้แต่ละตัวค่าเบต้ามันจะวัดแต่ละตัวว่ามีผลมากน้อยเท่าไหร่ต่อการสืบทอดอาชีพ ถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยตัวที่มีผลมากก็คือ การช่วยเหลือการทำนาของทายาทกับจำนวนทายาท นะคะ ที่มีแนวโน้มจะสืบทอดอาชีพในอนาคต อันนี้คือในความรู้สึกของเขาที่จากการสัมผัสลูกหลานอะนะคะ ก็จะนั้น ก็จะมี บทบาทมากนะคะ หมายความว่าถ้าหากว่าลูกหลานเนี่ยเข้ามาช่วยทำกิจกรรมทำนา เพิ่มขึ้นหนึ่งหนึ่งระดับอ่ะนี่หนึ่งระดับ บอกไม่ถูกว่าหนึ่งระดับไทยคือเพิ่มขึ้นหนึ่งแต้มอ่ะนะคะ ก็จะทำให้ กลับมาสืบทอดเนี่ย จุดสามแต้มนะคะ นั่นเอง ทีนี้ ถ้าดูโดยทุกตัวดูทุกตัวก็จะดูที่ F test ใช่ไหมคะ ถ้าดูทีละตัวก็คือ T test T test ก็ผ่านไหม significance หรือเปล่า ถ้าดูโดยทุกตัวก็จะมาดูทั้งสมการ ทั้งสมการก็คือตามตัวแปรที่เราใส่เข้าไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวแปรเนี่ยนะคะ เก้าตัวแปรนี่มีอิทธิพลต่อการทำนาย การสืบทอดทายาท การสืบทอดอาชีพเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์คะ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ค่า R square นั่นเองนะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถ้า F หก แสดงว่าทั้งสมการนี้ sig นะคะ significance สมการนี้ใช้ได้ใช้ทำนายผลได้คือ significance นะคะ นี่ก็คือใช้ regression บางทีเราก็เอาเชิงปริมาณมาทำนายบ้างบางทีเหมือนใช้ความรู้สึกว่าอะไรบ้างมีอิทธิพลมากน้อยมันก็ไม่เห็นภาพชัดทีนี้ถ้าจะให้เห็นภาพชัดคือเหมือนอาจารย์ไปสัมภาษณ์มาก็พบว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมีผลต่อการสืบทอดทายาทนะแต่นี้ก็อยากรู้ว่าอ่ะมีผลมากน้อยเอาตัวเลขมาดูดิก็เลยใช้ regression ลงมาใช่ไหมคะมันก็จะตอบได้ว่าตัวไหนมีผลมากกว่ากันปรากฏว่าอย่างเช่นลูกกับหลานเนี่ย จำนวนหลานนี่มีผลต่อการสืบทอดทายาทมากกว่านะคะลูกนี่ไม่ไม่เลยไม่ significance เออมันก็น่าสนใจนะคะทำไมหลานถึงมีผลทำไมลูกไม่มีผลนะคะอาชีพก็มีผลนะคะยิ่งยิ่งอาชีพเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะมีแนวโน้มกลับมาสู่อาชีพเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าถ้าพื้นที่นาสูงขึ้นก็จะมีแนวโน้มกลับมาทำอาชีพนาเพิ่มมากขึ้นตรงนี้มันก็จะดูเป็นค่าค่าเบต้าว่าเป็นบวกหรือลบไงถ้าเป็นบวกก็แสดงว่ามันไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นลบก็ผกผันกันใช่ไหมคะอันนี้มันไปในทิศทางเดียวกันถ้ามีลูกถ้ามีหลานมากก็มีแนวโน้มจะมาสืบทอดทำนามากขึ้นถ้าทำกิจกรรมถ้าทายาทช่วยทำนา ก็มีแนวโน้มทายาทจะกลับมาทำอาชีพเกษตรกรรมเพิ่มมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะมีความผูกพันทำเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แต่ถ้าลูกหลานไปเรียนเลยไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนี้ความผูกพันต่ออาชีพมันก็น้อยไงก็แนวโน้มก็กลับมาก็น้อยเหล่านี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็การใช้พวกสถิตินะคะเชิงปริมาณเข้ามาช่วยให้เห็นตัวเลขชัดขึ้นนะคะ ค่ะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีทางด้าน การเกษตรใช่ไหมคะถ้าทางด้านไปดูทางเศรษฐศาสตร์บ้าง เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะมีพวกทฤษฎีใยแมงมุมอ่ะเข้ามาอธิบายทางด้านการผลิต สินค้าเกษตรนะคะก็คือ การผลิตสินค้าเกษตรนี้ มันต้องใช้เวลาถูกไหมคะมันต้องใช้เวลา ในการปรับตัวในการปรับตัวเพราะฉะนั้นราคามันจะมีอยู่สามระดับนะคะแต่นี่อาจารย์ไม่ได้มี PowerPoint ราคามาเนาะความจริงราคามันจะมี PowerPoint ราคาอยู่ในในหัวข้อเรื่องราคานะคะก็เลยตัดตอนมาก็ไม่ได้โชว์เรื่องราคาแต่ว่า ถ้าในถ้าเราดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะมีราคาที่เป็นแบบราคาที่ณเวลานั้นนะคะอย่างเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราฟังข่าวสินค้าเกษตรราคามันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดใช่ไหมคะบางทีบางทีราคาตอนเช้าราคาตอนเย็นก็ยังต่างกันเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับ demand และ supply ด้วยเพราะฉะนั้นราคามันจะเป็นราคาณตอนนั้นใช่ไหมคะต่อมาก็จะเป็นราคาระยะสั้น ราคาระยะสั้นก็คือช่วงเวลาหนึ่งนะคะอย่างเช่นในรอบปี ในรอบปีการผลิตหนึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นข้าวใช่ไหมคะข้าวผลิตได้ปีหนึ่งสองถึงสามครั้งเพราะฉะนั้นในรอบหนึ่งปีเนี้ยมันก็จะเริ่มมีการปรับตัวได้แล้วนะคะแต่ว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับสินค้าถ้าอย่างยางเนี่ยยางเนี่ยมันต้องหกปีใช่ไหมคะถึงจะตัดได้เพราะฉะนั้นรอบปีที่หนึ่งเพิ่งปลูกนี้มันก็ยัง ไม่เปลี่ยนอะไร นั่นก็คือเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุปทานกำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุปทานเนี่ยยังไม่เปลี่ยนอะไรเพราะว่าหนึ่งปีเองลงยางไปราคายางจะขึ้นราคายางจะลงก็ไม่ไม่มีผลต่อ การผลิตแล้วมันปรับตัวยากช้าไงแต่ถ้าข้าวใช่ไหมคะในรอบหนึ่งปีเนี่ยถ้าข้าวราคา ถูกแล้วก็มีสินค้าอย่างอื่นรัฐบาลสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นหรือราคาแพงขึ้นคนอาจจะเปลี่ยนไม่ปลูกข้าวแล้วเปลี่ยนไปปรับไปปลูกอย่างอื่นไปเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเส้น supply มันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วงั้นสินค้าเกษตรเนี่ยมันจะมันจะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการผลิตเรากำลังพูดถึงเรื่องของ supply ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงการผลิตเนี่ยมันก็บางชนิดเปลี่ยนแปลงเร็วบางชนิดเปลี่ยนแปลงช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยในทฤษฎีใยแมงมุมมันจึงจะอธิบายถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงการผลิตในรอบในรอบรอบอ่ะเป็นรอบรอบเหมือนประมาณว่าเป็นวัฏจักร ถ้าเราเรียนในเรื่องราคาใช่ไหมคะในหัวข้อราคานะมัน เชื่อมกันแต่อาจารย์ตัดตอนที่ว่าเนี่ยถ้าเราเรียนในเรื่องราคามันจะมี ราคาที่เป็นแบบตามวัฏจักรด้วยตามวัฏจักรก็อย่างเช่นรอบประมาณสักห้าปีมีการเปลี่ยนขึ้นห้าปีเปลี่ยนลงอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สอดคล้องกับทฤษฎีใยแมงมุมไงที่แบบอยู่ที่การปรับตัวเป็นช่วงเวลานะคะ สินค้าบางตัวอย่างเช่นข้าวอาจจะช่วงเวลาในการปรับตัวเร็ว กว่ายางเพราะฉะนั้นวัฏจักรราคาเนี่ยอาจจะข้าวอาจจะรอบห้าปีจะเห็นผลแล้วว่าห้าปีมีการขึ้นห้าปีมีการลงแต่ถ้ายางนี่อาจจะรอบสิบปีใช่ไหมคะสิบปีขึ้นสิบปีลงอย่างเงี้ยพูดง่ายๆโดยสรุปก็คือว่า สินค้าเกษตรเนี่ยราคามันจะครบลูปของมันนะถ้ามีการ วิเคราะห์เอาราคามาวิเคราะห์เนี่ยมันจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแบบเป็นลูปตามวัฏจักรอะนะคะ กี่ปีขึ้นกี่ปีลงอย่างเช่นห้าปีขึ้นเสร็จแล้วห้าปีลงห้าปีขึ้นห้าปีลงประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถจับทางได้ว่าราคามันประมาณห้าปีขึ้นแล้วนะเดี๋ยวมันจะขึ้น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  มันจะขึ้นเรื่อยๆพอนี่มันถึงพีคแล้วนะต่อมาพอถึงพีคห้าปีแล้วมันจะลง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 ห้าปีอีกแล้วก็จะขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สอดคล้องกับทฤษฎีใยแมงมุมนั่นเองนะคะแต่ที่คำว่าห้าปีขึ้นห้าปีลงนี้ในทางปฏิบัติจริงบางทีอาจจะห้าปีขึ้นหกปีลงหรืออะไรอย่างนี้มันจะแวรี่อยู่นะคะค่ะ ซึ่งพอเรามาดูในทฤษฎีใยแมงมุมใช่ไหมคะ ก็ ทฤษฎีใยแมงมุมนี้จะทำให้มองเห็นขบวนการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่มีการล้าหลังเกี่ยวกับเวลา โดยอธิบายให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาพืชผลทางการเกษตรที่เปลี่ยนแปลงไปทางวัฏจักรนะคะอันนี้ใช้ภาษาแบบ ภาษาแบบเศรษฐศาสตร์นะคะ time lag ล้าหลังเวลาคือเวลาที่ผ่านมาในอดีตนะคะค่ะนั่นก็ เพราะฉะนั้นตามทฤษฎีใยแมงมุมใช่ไหมคะก็จะ ปริมาณการเสนอขายในระยะเวลาหนึ่งจะขึ้นอยู่กับราคาในช่วงเวลานั้นส่วนปริมาณความต้องการซื้อจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับราคาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่า สินค้าเกษตรเนี่ย ถ้าหากว่าคือเกษตรกรเขาก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงการผลิตไงถ้าเขาเห็นว่าราคามีแนวโน้มจะขึ้น เขาก็อาจจะเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าตัวนี้ซึ่งราคามันถูกไปเป็นผลิตตัวอื่นหรือว่าอย่างเช่นถ้าถ้าเขามองว่า ยางพาราเนี่ยมีแนวโน้มราคาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เขาก็อาจจะเลิกผลิตสินค้าอื่น หันมาผลิตยางพาราพอปลูกยางปุ๊บปลูกไปปลูกไปจนทั้งยาง ใครก็หันมาปลูกยางพอคนหันมาปลูกยางเยอะราคายางก็ถึงจุดที่มันจะต้องถูกแล้วเพราะว่า supply จะมากและ supply มากแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นถึงจุดนี้ราคาก็จะถูกลงพอราคาถูกลงคนก็จะเลิกการปลูกยางอีกก็หันไปปลูกตัวใหม่พอหันไปปลูกตัวใหม่ปริมาณที่จะเข้าตลาดใช่ไหมคะ พอรอบยางเข้าตลาดก็จะน้อยพอน้อยปุ๊บราคามันก็จะแพงพอแพงปุ๊บคนก็เริ่มหันกลับเข้ามาปลูกยางใหม่อีกมันจะวนอยู่แบบนี้มันเลยกลายเป็นวัฏจักรนั่นเองนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจากวนการวนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยออกเขาก็เก็บข้อมูลใช่ไหมคะเก็บข้อมูลราคาตามวัฏจักรที่ว่าเนี่ย แต่จะเก็บวัฏจักรนี่มันต้องเก็บเป็นสิบปีอะนะคะมันถึงเห็นการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน จริงๆอาจารย์ก็อยากให้นักศึกษาทำนะลองเก็บมาดูสักยี่สิบปีดูดิแล้วก็มาพลอตกราฟดูนะคะว่า มาวิเคราะห์ดูว่าเส้นอุปสงค์อุปทานมันยืดหยุ่นยังไงนะคะ ซึ่ง ในในทฤษฎีใยแมงมุมเนี่ยเขาก็บอกว่ามีสามกรณีด้วยกันนะคะที่สามารถดูความยืดหยุ่นของอุปสงค์กับอุปทาน ความยืดหยุ่นคืออะไรอะความยืดหยุ่นก็คือถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมอุปสงค์จะเปลี่ยนไปไหมเช่นถ้าหากว่าราคาข้าวเปลี่ยนเป็นถูกลงอย่างนี้นะคะปริมาณการบริโภคข้าวจะเพิ่มขึ้น มากน้อยแค่ไหนส่วนใหญ่ถ้าความยืดหยุ่นต่ำแสดงว่าถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปปริมาณการบริโภคไม่ค่อยเปลี่ยนมากนั่นคือยืดหยุ่นน้อยนะคะหรือด้านการผลิตก็เหมือนกันนะคะถ้าหากว่าราคาเพิ่มสูงมาก คน ไม่ได้เปลี่ยนการผลิตไปมาก ก็แสดงว่าชันเหมือนกันก็ยืดหยุ่นน้อยนะคะแต่ถ้าเปลี่ยนไปมากก็ยืดหยุ่นมากใช่ไหมคะถ้ายืดหยุ่นมากแสดงคนมีทางเลือกเยอะ นะคะอย่างสินค้าที่สินค้าที่ดีมานด์ยืดหยุ่นน้อยอ่ะอย่างเช่นพวก พวกข้าวพวกพลังงานใช่ไหมคะคือเป็นสินค้าจำเป็นไงแต่ถ้าเป็นสินค้าฟุ่มฟุ่มเฟือยนะคะเสื้อผ้าแหวนเพชรอะไรอย่างนี้ อันนั้นถ้าราคาเปลี่ยน ก็บางทีมันไม่ใช่ของจำเป็นคนก็ไม่ถ้าตั้งราคาสูงขึ้นใช่ไหมคนก็อาจจะไม่ซื้อตามที่เป็นต้นนั่นก็คือยืดหยุ่นมากนะคะ เออแต่แหวนเพชรก็ไม่แน่นะ <laughs> เพราะว่า บางทีแหวนเพชรนี้ความต้องการของคนที่รายได้น้อยก็ไม่ได้สนใจนะเหมือนอย่างเช่นราคาราคาพวกคอนโดอะไรที่แพงๆเห็นไหมคะพวกสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีตอนนี้เนี่ยแต่ราคาคอนโดพวก พวกที่แพงๆพวก high-end อะไรเงี้ยก็ยังขายได้ กำลังซื้อก็ยังมีนะแต่ถ้าชนชั้นกลางลงล่างเนี่ย กำลังซื้อหดทันทีเลยพวกคอนโดระดับนี้นี่ก็จะ ขายยากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เพราะฉะนั้นถ้าดูโดยลักษณะ behavior ของสินค้าเกษตรนะคะในเรื่องของการผลิต ในเรื่องของ demand และ supply สินค้าเกษตรอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคของ supply นะคะคือภาคการผลิตสินค้าเกษตรเหมือนที่บอกว่าถ้าสินค้าเกษตรนั้นราคาถูกลงคนก็จะหาจะไปปลูกอย่างอื่นพอราคาแพงก็จะแห่กันปลูกอีกมันก็จะวนลูปใช่ไหมคะแต่ในลักษณะของการวนลูปเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลแล้วมาวิเคราะห์พบว่ามีสามกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือ ถ้าวนลูปเข้าข้างในนะคะคือเส้น demand กับ supply นะคะ ถ้าหากว่าเมื่อ เก็บข้อมูลราคาออกมาแล้วเนี่ยวนลูปเข้าข้างในแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราเก็บข้อมูลมาแจกตีออกก็จะเป็นลักษณะของราคาที่มันเข้าราคาดุลยภาพนะคะที่ลักษณะคือราคาจะไต่มาเข้าสู่ราคาดุลยภาพแบบนี้ซึ่งสมมติว่าถ้านักศึกษาเก็บข้อมูลนะที่อาจารย์บอกให้เก็บมาประมาณยี่สิบปีสมมติว่านักศึกษาทำยางใช่ไหมคะอยากรู้ว่าวัฏจักรยางเนี่ยกี่ปีขึ้นกี่ปีลงเนี่ย นักศึกษาก็เก็บข้อมูลยางปีที่หนึ่งยาวเลยยี่สิบปีเนาะแล้วก็ลองดูราคาที่มันแกว่งขึ้นในปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ยาวไปเนี่ย ดูสังเกตดูราคามันเคลื่อนไหวยังไงถ้าราคามันเคลื่อนไหวเข้าสู่ดุลยภาพใช่ไหมคะเข้าสู่เส้นตรงกลางแบบนี้แสดงว่าอุปสงค์ยืดหยุ่นมากกว่าอุปทาน อุปสงค์ยืดหยุ่นมากกว่าอุปทาน แสดงว่ายังไงคะอุปทานเปลี่ยนแปลง ไม่ค่อยมากใช่ไหมคะต่อราคาในขณะที่อุปสงค์เปลี่ยนแปลงมากนะต่อราคาฉะนั้น อำนาจต่อรองจะอยู่ที่อุปสงค์ไม่มากกว่าอุปทานนะคะสินค้านั้นก็คือผู้ซื้ออาจจะมีอำนาจมากกว่าผู้ขายนะ มากกว่าผู้ผลิตนะคะ อันนี้ โอเคตรงนี้มีมีพอเห็นภาพไหมคะ นักศึกษาพอเห็นภาพไหมคะ เห็นไหมคะ ภัทรวดีเห็นภาพไหมคะ พอนึกออกไหมภัทรวดี สุกัญญาพอนึกภาพออกไหมคะ ยังอยู่ไหม สุกัญญาอยู่ไหมคะ ไม่มีใครพูดอาจารย์มั่งพูดหน่อย อาจารย์จะได้รู้ว่าไม่ได้พูดอยู่คนเดียว คะวรพาดาอยู่ไหมคะวรพาดา
อยู่ค่ะ
อืมตรงนี้พอเห็นภาพไหมคะเข้าใจไหมกรณีที่หนึ่งเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
นะคะ โอเคนะนั้นก็เรามาดูกรณีที่สองสมมุติว่าอ่ะนักศึกษาเก็บข้อมูลมาอีกเก็บข้อมูลสินค้ามายาวไปใช่ไหมคะ คือบางทีถ้าเราวาดเส้น demand supply เราก็วาดยากเนาะ เราไม่รู้ว่า อุปสงค์กับอุปทานอะไรจะยืดหยุ่นมากกว่ากันอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นถ้าเส้นยืดหยุ่นใช่ไหมคะอย่างเนี้ย อันนี้คือถ้าเส้น demand กับเส้น supply ใช่ไหมคะถ้าเส้น demand เอียงมากๆแบบนี้แสดงว่ายืดหยุ่นมากกว่า ถูกไหมบางทีเราก็เออเราก็ไม่รู้ไงอันนี้เขาก็บอกว่าเราลองเก็บข้อมูลมาดูดิ ใช่ไหมคะเก็บข้อมูลมาดูแล้วก็ถ้าหากว่าเส้นมันวิ่งเข้ามาราคาแบบนี้แสดงว่าเส้นอุปทานยืดหยุ่นมากกว่าอุปสงค์ คราวนี้แต่ถ้าพอเราเก็บข้อมูลมาเหมือนเมื่อกี้เอายางอีกเก็บมายี่สิบปีลองดูลักษณะของราคาแต่ละปีที่ว่าถ้าราคามันสม่ำเสมอแต่ของจริงมันก็ไม่ได้สม่ำเสมอเป๊ะตามรูปเนาะมันก็ยักยักยักขึ้นลงตาม สภาพของสินค้าเกษตรอะนะมันไม่เป๊ะเหมือนกับในรูปนี้หรอก แต่ว่าถ้ามันวิ่งมาแบบสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ อย่างเช่นสี่ปีขึ้นสี่ปีลงสี่ปีขึ้นสี่ปีลงสม่ำเสมออยู่ vary ราคาช่วงราคาสูงกับราคาต่ำอยู่แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นราคาดุลยภาพก็คืออุปสงค์จะยืดหยุ่นเท่ากับอุปทานนะคะ แสดงว่าปริมาณความต้องการซื้อกับปริมาณต้องการขายมันก็สมดุลกันนะ ค่ะ ทำให้เราก็รู้นะว่าอ่าเนี่ย demand และ supply มันสมดุลกันราคามันจะ vary อยู่ที่สูงต่ำประมาณนี้แหละ นี่คือราคาสูงสุดแล้วนะราคาต่ำสุดจะอยู่ที่นี่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราลงทุนสินค้าเกษตรเราก็ลงทุนได้ไง คือถ้าเรารู้วัฏจักรราคาใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอามา วางแผนการผลิตสินค้าเราได้ เราก็รู้แล้วอ๋อราคายางมีแนวโน้มจะลงอีกนะ อ่าเราก็ควรจะปลูกอย่างอื่นเพิ่มเติมหารายได้จากทางอื่นนะ เพราะว่าอีกสองสามปีนี้ราคายางจะลงลงลงเนี่ยถ้าเรารู้วัฏจักรราคานะ ค่ะ เพราะนั้นก็จะมีสาม มีสามรูปด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าอีกรูปหนึ่งก็คือถ้าราคาถ้าเราเอามาเรียงกันดูราคาปีที่หนึ่งถึงปียี่สิบดูดิคะ ถ้าราคามันจะแบบค่อยๆถ่างออกใช่ไหมคะ ถ่างออกจากราคาตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็จะภาพมันก็จะออกมาก็คือเส้น อุปสงค์จะยืดหยุ่นน้อยกว่าอุปทานนะคะ ถ้าหากว่าราคามันตีห่างแบบเนี้ยแสดงว่า อำนาจต่อรองอยู่ที่ใครคะ ถ้าอุปสงค์ยืดหยุ่นน้อยกว่าอุปทานอำนาจต่อรองอยู่ที่ใครคะ
ผู้ขายค่ะ
อุปทานค่ะ
อืม อยู่ที่อุปทานอยู่ที่ผู้ขายนะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เออ มีความสุข happy นะสินค้าตัวนี้ก็น่าทำนะคะ เพราะว่าความต้องการยังต้องการต้องการอยู่นี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ นั้นก็ ถ้าตรงนี้เวลาวิเคราะห์ราคาเนี่ย ถ้านักศึกษา เก็บข้อมูลใช่ไหมคะ เก็บข้อมูลเป็นยี่สิบปีอะอย่างน้อยๆนะอาจารย์ว่าถ้าเก็บสั้นๆมันจะไม่เห็นวัฏจักรหรอก เพราะวัฏจักรมันต้องเป็นรอบครบรอบการผลิตวนไปนะคะ มันก็จะเห็นภาพได้เนาะ และถ้าเราเอาพวกสถิติมาวิเคราะห์อีกอย่างเช่นพวกเอาพวก time trend analysis เอาว่าวิเคราะห์ว่าวิเคราะห์ว่าเวลาผ่านไปนี่คือ T ใช่ไหม T ที่หนึ่งที่สองเนี่ย เวลาผ่านไปราคาผ่านราคามัน vary ตามยังไงใช่ไหมคะ เอาพวก regression นั่นแหละเมื่อกี้มาทำนายใช่ไหมคะ แต่ตัวแปรอิสระเดียวก็คือ time trend คือเวลานะ อาจจะเอาเวลา t ลบหนึ่งก็คือเวลา เวลาของปีที่แล้วอะส่วนใหญ่สินค้าเกษตรมันจะดูเวลาของปีก่อนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเวลาของ t ลบหนึ่งกับราคาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเห็น time trend ว่า เวลามันมีผลดูค่าเบต้าว่ามีผลต่อราคามากน้อยเท่าไหร่อย่างนี้ก็สามารถวิเคราะห์ดูทางดู ดูอิทธิพลของเวลาก็ได้นะคะ ค่ะ หรือวิเคราะห์ตรงๆไปเลยก็ได้ราคาราคาปีที่หนึ่ง P เท่านี้ปีที่สอง P เท่านี้ตรงๆไปเลยก็คือ จะดูว่าเวลามีผลต่อราคา เท่าไหร่นะคะที่เบต้าที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะมันก็จะทำนายได้ว่าราคาเปลี่ยนไปทำให้โทษโทษเวลาเปลี่ยนทำให้ราคาเปลี่ยนไหมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ดูที่ R square อันนั้นก็เป็น single regression นะคะ ก็ได้ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นเทคนิคทางด้านเอาพวกทางด้านเศรษฐศาสตร์มาแต่เศรษฐศาสตร์นี่บางทีถ้าเรียนวิชาพวกเศรษฐมิติอ่ะมันจะมีความลึกซึ้งมากกว่านี้มีแบบสมการอะไรมากมายมากขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอาทางด้านเศรษฐศาสตร์เข้ามาวิเคราะห์ราคา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถพยากรณ์ราคา ไปตามรอบวัฏจักรได้ วางแผนการผลิตได้ยิ่งนักเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าความจริงบ้านเราก็มีความรู้เยอะแต่ในการแก้ปัญหาของเรานี่แหละต้องมาวิเคราะห์แล้วทำไม เราแก้ปัญหายังไงเกษตรกรจึง จึงวนว่ายอยู่แบบเดิมในวังวนเดิมนะคะก็น่าเป็นโจทย์ใหญ่อยู่นะคะ ค่ะ โอเคอ่ะตรงนี้มีคำถามไหมคะ ขอเชิญค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ
ในโน้ตนี่อาจารย์ให้เอ่อทำอะไรนะคะขอคำสั่งมาอีกรอบนึงค่ะ
อ่าในโน้ตนี้อาจารย์จะขึ้นเรื่องใหม่พอดีวันนี้อาจารย์ก็จะจบเรื่องของอะไรคะ เรื่องของการผลิตเนาะภาคการผลิตวันนี้ภาคการผลิตที่นักศึกษาเรียนไปก็คือดู ดูเรื่องของปัจจัยการผลิตใช่ไหมคะดูสภาพการผลิตนะคะการเปลี่ยนแปลงการผลิต แล้วก็เนี่ยเรื่องของ behavior ของการผลิตสินค้าเกษตรก็ว่าด้วยทฤษฎีใยแมงมุมนะทีนี้เพราะฉะนั้นต่อมาก็เราก็จะจบภาคการผลิตเราก็จะขึ้นภาคนโยบายของรัฐไง นโยบายของรัฐในโน้ตอาจารย์ก็เลยให้มาค้นนโยบายรัฐด้านการเกษตรนะคะแล้วก็โพสต์ลงในเนี้ยให้ทุกคนโพสต์นะ ทุกคนโพสต์ลงมา ค่ะแต่ว่าไม่จำกัดว่าคนหนึ่งกี่โพสต์โพสต์ลงมาแต่ทุกคนให้ร่วมโพสต์เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ ให้นักศึกษาสรุปจากโพสต์เหล่านี้ที่เพื่อนๆร่วมกันใส่มาเนี่ยสรุปเป็น mind map ออกมาว่านโยบายการเกษตร ของประเทศไทยอะนะคะ มีนโยบายอะไรบ้างแบบไหนยังไงสรุปจากโพสต์ ค่ะ พอพอได้ไหมคะ
เออเขียนเขียนแค่ในชื่อนโยบายหรือว่าเขียนคำอธิบายสั้นๆด้วยอะค่ะ
อืมอธิบายสั้นๆด้วยค่ะสังเขปค่ะ เช่นพวกกิจกรรมใช่ไหมคะกิจกรรมทำอะไรบ้างอะไรบ้างนี่เป็นนโยบาย อะไรยังไงค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้เรื่องถ้าเขียนสั้นเกินเขียนแค่แบบนโยบายอันนี้ปุ๊บเพื่อนก็ไม่เห็นคำอธิบายเพราะฉะนั้นนโยบายอะไรอย่างไร โดยสังเขปนะคะ
โอเคค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ มีมีคำถามไหมคะ อาจารย์ต้องมีนโยบายของรัฐ ร่วมกันโพสต์นโยบายและกิจกรรม ก็นะ
เออหนูไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหมแต่ขอถามก่อนนะคะคือ
ค่ะ
ไอตัวที่ในโน้ตนะคะที่ให้ร่วมกันโพสต์ตรงนี้คือให้หาเป็นลิงก์หรือว่า แบบเราต้องพิมพ์สรุปมาให้เพื่อน
ไม่ไม่ลิงก์ดึงสรุปค่ะสรุปเป็นสรุปนะคะไม่ลิงก์ไม่ดึงลิงก์นะคะเป็นสรุป สรุปประเด็นสรุปประเด็นมาค่ะ
อ๋อแล้วก็เพื่อนทุกคนก็คือโพสต์แล้วเราก็ไปดึงเออเหมือนกับ ใจความสำคัญมาทำ mind map อีกทีนึงใช่ไหมคะ
เพื่อนก็จะดึงจากของทุกๆคนในโน้ตเนี่ยค่ะมาเขียนสรุปเองเป็น mind map ของเพื่อนค่ะ
อืมก็คือส่งก่อนคาบวันพฤหัสถูกไหมคะ
ใช่ค่ะส่ง mind map ก่อนวันพฤหัสเดี๋ยวอาจารย์จะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาลง L เอาสั่งใน แอล เอ็ม เอส นะคะให้ส่งส่งทาง แอล เอ็ม เอส ค่ะ แต่แต่ว่าโพสต์โพสต์ลงโน้ตค่ะโพสต์ลงโน้ตเพราะว่าเพื่อนจะได้ดูแต่เวลาส่งส่งทาง
อ่าแล้ว
แอล เอ็ม เอส ค่ะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดแอล
อืมค่ะ
เอ็ม เอส นี่ยังไม่ได้เปิดทีค่ะ
แล้วตรงนี้จะจะมี present ตัว mind map อีกหรือเปล่าคะหรือว่าไม่ต้องเนาะ
ก็เดี๋ยวแลกเปลี่ยนดูอาจจะเวลาช่วงของการสอนอาจจะ ให้นักศึกษาเข้ามาร่วมโชว์คุยดู mind map ของเราค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่อยากจะเลคเชอร์ไปคนเดียวมันก็น่าเบื่อ ใช่ไหมถ้ามีกิจกรรมนักศึกษาจะได้มาเข้าร่วมได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนด้วยค่ะ แล้วนักศึกษาร่วมกัน ค้นมันก็จะมากกว่าอาจารย์ค้นคนเดียวด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเราแลกเปลี่ยนกันด้วยมันเกิดความคิดเกิดไอเดียเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น mind map ของนักศึกษาก็ เวลาเราทำเองเวลาเราเรียกพูดคุยกันดูเนี่ยนักศึกษาก็ง่ายด้วยค่ะก็โชว์ mind map ของเราได้ ค่ะ มีมีคำถามอีกไหมคะ ค่ะถ้าถ้าถ้าไม่มีใครถามแล้วปริชัดมีคำถามไหมคะ ปริชัดโอเคไหมยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
จ้ะมีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะอาจารย์
นะถ้าหากว่าไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ จบแค่นี้นะคะพอดีเลยจบเรื่องของการผลิตพอดีแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเราก็ขึ้นนโยบายนักศึกษาก็จะต้องมีส่งงานอาจารย์ mind map ของตัวเองด้วยแล้วก็มีการส่งงานกลุ่มด้วยนะคะที่ ทำกำลังทำกันอยู่อะค่ะ นะคะค่ะงั้นวันนี้อาจารย์ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ